ตอนคนจะติดตามไว้เด้คนเบิ่งหลาย
อ่าครับ อันลูกค้าหนองเลงเนาะ
แม่นครับ
ลูกค้าบอกไม่มีสัญญาณ เดี๋ยวมาตามมาชมกันว่าไม่มีสัญญาณยังไง อันดับแรกต้องเปิดของลูกค้าก่อน เปิดของมกราก่อนได้ป่ะเนี่ยเด้อ
อ๋อ มีเช็คสัญญาณนี้ใช่ไหมครับ
เปิดของ อ่า เอ๊ะทำไมเป็นอย่างกล้องตัวนี้ กล้องดาวเทียมรุ่นนี้จังไหนจังบ่มีสัญญาณ สิมารู้กัน แต่ว่ามีอยู่ในหลายๆคลิปแล้ว กล่องรุ่นนี้ ก็ให้อยากให้พวกเราเบิ่งของเจ้าของ อืมมันจะมีคำตอบของเจ้าของบ่ส่วนหลายบ่ใครอยากเบิ่งผู้อื่นอยากเบิ่งของเจ้าของเสียบไฟได้ยัง
ครับ อ๋อนี่นี่ครับ
กล่องเสียบได้ยังเสียบ
ร้อย
เสียบมาคือไฟบ่ติดแล้วบ่ล่ะ
ยังบอก
อ่าปัดเสียบไฟเลย
อ๋อ
อืม
กอง
แล้วมาเบิ่งกันเด้อ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงกล่องรุ่นนี้
อุ้ยมีหน้าไฟบ่เข้า
<laughs> เบิ่งจะๆนะตรงๆเลยดีกว่า ที ซี แอล ที ซี แอล เขามาโฆษณาแล้ว ที ซี แอล มีแต่ของใหญ่ๆเพิ่นโฆษณาของใหญ่ๆต้อง ที ซีแอล
อ๋อ
เข้ามาเลย เฮาสามสีเขาเอิ้นว่า เอ วี บักหลาเลือกไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ มันบ่ได้สามสีตัวนี้
ครับ อ่า
อืมสามสีตัวนี้มันเป็น เอ วี
เมื่อกี้ดูผ่านคอมอยู่
ดูผ่านคอมจากไหนเนาะ เออ
ดูผ่านคอม
ไปที่ เอวี
โน้ตบุ๊ก ผมดูออนไลน์
อ๋อครับผม
ผมก็เลยมีสาย เอช ดี เอ็มไอ
อ่าครับผม
แต่ถ้าเกิดต่อโน้ตบุ๊กด้วยมันเปลืองค่าไฟ
ครับผม คือตอนนี้ระบบดาวเทียม
อ่านะครับไม่มีสัญญาณ
ระบบดาวเทียมเขาส่งเป็นระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ กล่องรุ่นเก่ามันเป็นระบบ เอ วี
อืม
มันเลย ไม่มีภาพ
อ๋อ
<laughs>
แต่ไม่มีภาพต้องเปลี่ยนกล่อง
ครับผม โอ เค เอ็กซ์ มันรุ่นแรกๆครับผม
ตายตาย
อืม โอ เค เอ็กซ์ มันรุ่นแรกๆ
อ่า
อืมคันได้คันคันโตโต้ได้บอกว่าเบิ่งใน YouTube ปุ๊บ รู้ทันทีเลย
อืม
อืม เดี๋ยวหัวอันอยู่ อยู่โรงงานเสียก็สิเอาอัน ไอ้อะไรให้โตโต้โตโต้อ่ะสอนแล้วไม่ทำให้แล้วนะ สอนแล้วใส่เองเลยฟาลองดู นี่คือเหตุผล แต่นี่เขาเขาไม่ได้ใส่สายสนิทเลยเด้
อืม
สิไปใส่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เอ๊ะห้องนี้บ่ได้ไปติดแอร์เมื่อใดสิติดแอร์เนาะบัดนี้เนาะไอ้สมฐานะเนี่ย
อืม ฮะ
เมื่อใดสิติดแอร์
โอ้ยฐานะกลับไปกับเฮ็ดนา
<laughs> บ่ได้บ่ได้บ่ได้เพราะว่าสมมันน้องอันเจ้าของโรงงานเนี่ยบ่ได้ เสียฟอร์มเลย
อ๋อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ
นี่มีมาแถมมาหมดครับผมแถมมาแถมมาอ๋อ ไม่ครบ
ครับ อยู่ตรงโน้นครับ ติดเครื่องที่บ้าน อ๋อต้องเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ
แมนครับผมแต่ว่าไปใส่กับอันกล้องรุ่นเก่าก็ได้ก็คือมี มองเสียบสามสีคือกัน
อ๋อ
ครับผม
กล้องเก่า นะไก่
อันติดตั้งจานน้อยก็หกร้อย
อืม
เงินว่าล่ะซื้อกล้องใหม่เก้าร้อย
อืม
ครับผม
อันนี้เป็นข้าวกล่อง
ครับผม
เพราะแหล่งจ่ายเข้ามาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ
นี่ยังไงครับ มีแจ็คพอตมีสองพอร์ตมีสองพอร์ต
อ๋อมีสอง
สลับได้เลยครับเลือกได้เลยครับทีนี้ อ่าเลือกไปที่ถ้าไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวเลือกช่อง มาแล้วตัดมาอัตโนมัติ
อ๋อ อ๋อ
เลือกแล้วครับผมมาแล้วนี่กำลังอัพอยู่กล่องกำลังอัพ
อ๋อเหรอครับ อันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ ไม่ใช่พระนะยิ่งเก่ายิ่งได้ราคา พวกนี้พวกเก่าได้ราคาตก
ที่ทานอ๋อ
มีมีแถมมาด้วย อันนี้ประกันหนึ่งปีฟรีหกเดือนนะครับผมกล่องของผม นับจากวันที่ซื้อ
อืม
เสร็จกระบวนการนะครับผมอันนี้ผมก็สิลงในคลิป ใน YouTube ของผมบรรพตทีวีเซลล์ ชาแนล จบกระบวนการ
อ๋อ
สาเหตุที่ไม่มีสัญญาณนะครับฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม